ล้มไม่ได้แปลว่าแพ้ ล้มไม่ได้แปลว่าโง่ ล้มไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ แต่อาจล้มเพราะความพยายามไม่มากพอ หรืออาจล้มเพราะจังหวะมันยังไม่ใช่ ถ้าล้มแล้วก็แค่ลุก แล้วเดินหน้าต่อไป ก็แค่นั้นเอง ผมก็เคยล้มมาก่อน ผมเชื่อว่าหลายคนก็เคยล้มลุกคลุกคลานกันมาบ้าง แล้วอะไรล่ะ จะเป็นวิธีการลุกแบบคูลๆ เท่ๆ มาฟังกันครับ ผมมี 5 วิธี ข้อ 1 เสียใจได้ แต่อย่าเสียความตั้งใจ ผิดหวัง ท้อแท้ เสียใจ เป็นเรื่องธรรมดาครับ ใครๆก็เป็นได้ แม้ว่าเราจะเสียใจแค่ไหน ร้องไห้ฟูมฟายยังไง มันก็แค่การเสียใจ แต่อย่าเสียความตั้งใจเด็ดขาด ล้มแล้วลุก เช็คดูข้อผิดพลาด แก้ไข เรียนรู้มัน เพื่อที่จะก้าวต่อไปครับ 2. ตั้งสติให้ได้และให้เร็ว การจมอยู่กับความผิดหวังไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่ก็อย่านานเกินไป ต้องไม่ลืมว่าทุกอย่างมีช่วงเวลาที่เหมาะสมของมัน แต่วิธีที่เร็วที่สุดก็คือการตั้งสติครับ อย่าจมกับปัญหา เป้าหมายเปลี่ยนได้ แต่ความตั้งใจต้องไม่เปลี่ยนครับ การล้มแต่ละครั้งเมื่อลุกขึ้นได้ ก้าวแต่ละก้าวมันจะยาว และมั่นคงขึ้น มีเรื่องราวให้เรียนรู้และพัฒนาได้อีกมาก เมื่อเจอปัญหา เจอความเจ็บปวด คุณก็จะมีภูมิต้านทานในสิ่งนั้นได้ดีขึ้น ฉะนั้นอย่ากลัว เผชิญหน้ากับมัน พุ่งชนมันไปเลย นี่แหละคืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ของความสำเร็จของคุณ 3. โฟกัสไปที่วิธีแก้ปัญหา ผิดหวัง เจ็บปวด จมกับปัญหา หลายคนโฟกัสผิดจุด ถ้ามองแต่ปัญหา มันก็จะเห็นแต่ปัญหาไม่มีทางออก แต่ถ้าเรามองแต่ทางแก้ เราจะเห็นทางออกเองล่ะครับ 4. หาจังหวะและสังเกตสิ่งรอบตัว จังหวะและโอกาสเป็นสิ่งสำคัญ บางทีมันอาจจะยังไม่มา เราอาจจะล้มได้ แต่ถ้าเราอยากจะลุกขึ้นได้อีกครั้ง ต้องสังเกตสิ่งรอบตัวให้ดี พยายามแกะรอยความคิดในสิ่งรอบๆตัวเรา ถ้าพบมัน การล้มแต่ละครั้ง ก็จะมีความหมายยิ่งขึ้นครับ ข้อ 5 เรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมาและเริ่มลุยใหม่ ก่อนจะลุกและสู้ใหม่ เราต้องรู้ก่อนว่าเราล้มเพราะอะไร เหตุใดจึงพลาด ท่องไว้เลย ว่าฉันจะไม่พลาดอีก ฉันจะสู้ สู้จนสุดแรง ไม่ต้องกลัวครับ ล้มได้ก็ลุกได้ ลุกแบบเท่ๆ คูลๆ ความผิดหวัง ความผิดพลาด ไม่ได้ทำให้โลกถล่มได้ ฉะนั้น เป็นเรื่องปกติครับ เมื่อโลกเรายังหมุน เราก็ยังเจออุปสรรค เจอปัญหาต่างๆบ้าง ถ้าสำเร็จก็ไม่ผิดหวัง แต่ถ้าล้มเหลวล่ะ คุณมีหน้าที่ลุกขึ้น ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ความคิดดีๆ ความรู้ดีๆ จากผม 1 จรัญ เอี่ยมชัย สวัสดีครับ